สวัสดีครับผมช่างแขกครับผมนะครับวันนี้ก็จะมา ทำรีวิวนะครับ การประกอบเตาเผาขยะไร้ควันนะครับเป็นเตาสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะครับ ชุดบนก็เป็นชุดปล่อง ขั้นแรกก็จะใส่ตัววางฐานก่อนนะครับเป็นฐานตะแกรงนะครับ ฐานตะแกรงรองเตานะครับแล้วก็ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเตา ชุดเตา สแตนเลสนะครับผมเป็นตัวถังสแตนเลสนะครับแล้วก็ ใส่ตัวฝาครอบ ฝาครอบตัวนี้นะครับเป็นปล่องครอบนะครับ ใส่ปล่องครอบนะครับ มันก็จะมีบูชตรงนี้นะครับเราก็จะ ยกทั้งสองคนแล้วก็ใส่ให้มันตรงกับบูชตรงนี้นะครับ พอใส่บูชเสร็จก็ ใส่ฝาครอบเสร็จแล้วก็จะใส่ปล่องนะครับปล่องตัวนี้ก็ยาวประมาณ สามเมตรนะครับสามเมตรหกสิบ สามเมตรหกสิบนะครับ เราจะสวมเข้านะครับ สวมเข้าเวลาสวมเข้าก็จะ อ่า เราต้องให้ก้านตัวนี้นะครับให้มันตรงนะครับก้านตัวนี้นะครับ จะเป็นห่วงห่วงไว้สำหรับอ่า
หมุนให้มันอันตรง
เกี่ยว
ยังยังหมุนให้มันตรงก่อน
เอาไว้ใช้ขอเกี่ยวไว้ดึงลงนะครับ
เดี๋ยวมันตรงก่อน
ดึงขึ้นลงนะครับมันก็จะเป็น อ่า เป็นขอไว้เกี่ยวตรงนู้น เราจะใช้ตัวก้านดึงนะครับเวลาเวลาเราจะ ทำความสะอาดหรือจะแยกชิ้นส่วนนะครับหรือจะเอาเก็บ อ่าเก็บถ่านนะครับเพราะเตาตัวนี้สามารถเผาถ่านได้นะครับข้างในนะครับ พอเราใส่ปล่องบนเสร็จแล้วนะครับตัวปล่องควันเสร็จแล้วก็ ค่อยๆเอาลงนะครับให้มันลงครอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ ใส่ปล่องบนเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ ถ้าเราใส่ปล่องเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาใส่ตัวราง นะครับ ใส่ตัวรางตัวนี้นะครับ ใส่รางตัวนี้นะครับมันก็จะมีตัว ตัวรูไว้สำหรับ สวมนะครับ สวมตัวรางนะครับ นี่ตรงนี้นะ ผมก็จะทำเป็นรูแล้วก็มีเดือยเดือยเอาไว้สวม นะสวมเข้ากับตรงรูตรงปาก ช่องเติมขยะนะครับผม นะครับ ทีนี้ก็ ใส่เสร็จก็จะมีตัวตะขอนะครับเดี๋ยวจะทำรีวิวอีกทีนึงนะ จะมีตะขอเอาไว้สำหรับยึดตัว ขาตั้งนะครับขาตั้งของรางนะครับผม นะครับ นี้ก็จะส่งที่ ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับผมนะครับเป็นที่ของเทศบาล ทั้งหมดห้าชุดนะครับผมนะครับเป็นสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะครับผม นะครับ เราจะพาไปดูตะแกรงข้างในนะครับ ตะแกรง ตะแกรงข้างในก็จะเป็นตะแกรงสแตนเลสนะครับตะแกรงสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่ทั้งหมดนะครับผม เกรดสามศูนย์สี่นะครับ อ่าตรงนี้จะไว้วางวาง วางตัวถัง ถังสำหรับใส่ถ่านนะครับผม ถังสำหรับใส่ถ่านเพื่อเราจะอบถ่านได้นะครับเผาขยะได้นะครับถ้าเราไม่ได้เผาถ่านแล้วก็ วางแบบนี้แล้วก็เอาขยะเผาได้เลยนะครับ ใส่ขยะแล้วก็เผาได้เลยนะครับผม นะครับ ด้านล่างก็จะมีถาดนะครับผมผมยังไม่ได้ใส่ จะมีถาดรองตรงนี้นะครับ มีถาดรองตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวช่างเขาประกอบเสร็จเดี๋ยวจะทำรีวิวอีกทีหนึ่งนะครับผม นี่ก็ เตรียมประกอบเพื่อ ดูว่า ติดขัดอะไรตรงไหนก่อนส่งไหมนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทำรีวิวอีกรอบหนึ่งครับผมท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามปรึกษาหรือสั่งได้ครับที่เบอร์ศูนย์แปดสี่ ศูนย์แปดสี่เก้าห้าเก้าสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับแล้วก็เบอร์ศูนย์แปดหกสี่เจ็ดศูนย์เก้าหกห้าเก้านะครับผมทีมงานช่างแขกโคราชาก็ ขอขอบคุณอบตนะครับเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้ ความไว้วางใจให้ทีมงานช่างแขกได้ทำเตาสแตนเลสนะครับเพื่อ เป็นการช่วยสังคมในการกำจัดขยะนะครับ แล้วก็เป็นเตาที่ ใช้งาน ได้อายุการใช้งานที่นานนะครับเพราะมันเป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่นะครับตากแดดตากฝนได้นะครับอายุการใช้งาน เป็นสิบปีขึ้นนะครับผมนะครับเราไม่ต้องกังวลเรื่อง อ การที่มันจะผุจะพังนะครับเพราะว่าเพราะว่าเขาทนแดดทนฝนนะครับผมนะครับ เป็นสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่ทั้งชุดนะครับความหนาของถังสองมิลนะครับผมวัสดุ ทั้งหมดอ่าเก้าสิบเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เป็นสแตนเลสสองมิลนะครับผม นะครับก็จะมีปล่องที่จะเป็นความหนา หนึ่งจุดสอง มิล นะเฉพาะปล่องเพราะว่าน้ำหนักมากมันก็จะทำให้ อ่า ไม่ มันไม่ได้มีความสำคัญนะครับก็เลยต้องใช้แค่ หนึ่งจุดสอง มิลนะครับ อันนี้กำลังจะเอาขึ้นลูกที่สี่นะครับผมนะครับแล้วใส่ปล่องเสร็จแล้วก็ ใส่ก้านนะครับแล้วก็ดันขึ้นนะครับผม นะครับ พอพอเอาขึ้นเอาขึ้น แจ็คปล่อยเลยแจ็ค ไม่ต้องจับพี่ยงไม่ต้องจับ โอเค